มันตึกตึกตักตักสร้างมาตำใจคักแท้นอนางเอ๋ย
เจ้า มุ้งมิ้งนะครับ มันกระโดดขึ้นมานะครับ มันกระโดดขึ้นมาข้างๆกระโดดขึ้นมาข้างๆนี่นะครับ มันก็กระโดดมานอนนะครับมันก็มาอ้อนให้
เคยเป็นคนใช้ไม้มาและถูกใจเสยมือได้พบเจ้า
เล่นกับมันตอนเช้าหน่อยนะครับ ต้องก่อนมาทำงานนะครับนี่
คนคืออายส่งโจรแต่ใจอ่อนโยนเขาวอนนอนเบา
นี่มาอ้อน ก็นอน กิ้งอยู่นี่แหละเออ
อยากได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือส่งสีขาวจาง
อืม อ๋อ ไม่หยอกมันก็ไม่ได้เมื่อกี้ไปหยอกไอ้กาฟิล
เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันมาแลงแนวเพลงอินดี้
อิจฉา อิจฉากาฟิลอ๋อ อ๋อ อ๋อ
หมดทั้งใจที่มียกให้คนดีพร้อมนามสกุล
อืมเอากิ้งไปกิ้งมาเอาอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ลุ้นว่าเธอสิมักคักหรือเธอบ่มักหักพร้อมใบสมัครคักทั้งใจบักคักลวน
อ๋อ อ๋อนอนอ๋อนอนอ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวพ่ออ๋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 อ อ๋ออ๋อขึ้นมาแล้ว อะไรเราห้วยพอแล้ว
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องคนโต
มันจะเปื้อนพ่อทำงาน เออ อย่างนี้ละ
เปิดรับอาย
ไปทำงานแล้ว
ไปในใจเป็นไป